ทุกคนคะ ช่วยจ๋าหน่อยค่ะ เมื่อกี้จ๋าเถียงกับแฟนอะบ้านแตกเลย กะทิเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเขาเอาไว้ราดที่มะม่วงหรือราดที่ข้าวเหนียวคะ
ราดมะม่วง
ราดข้าวเหนียว
ราดมะม่วงดิ
ราดข้าวเหนียว
ถ้าราดมะม่วงมันก็ได้กินเนี่ยมันได้กลิ่นหอม หอมของมะม่วงและกะทิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอใส่คลิปก่อน แต่ถ้าเกิดราดที่เนี่ยข้าวเหนียวอ่ะ
อ่า
ข้าวเหนียวมันหวานหวานใช่ไหมพอราดกะทิมันก็หอมหอม
อ่า ชุ่ม
แล้วเออชุ่มๆแบบนี้อย่างนี้ใช่
ไม่แห้ง
อย่างเงี้ย แล้วก็ตักกินอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
นี่ นี่อย่างเงี้ย
อ่า
อืม มันก็ มันก็จะได้กะทิด้วยข้าวเหนียวด้วยใช่ป่ะ
เออ
ราดมะม่วง
แล้วถ้าเกิดราดมะม่วงกะทิมันก็ไม่ถึงมะม่วงดิ
ก็กะทิกับมะม่วงมันหอมไงเวลามันอยู่ด้วยกันแล้วมันหอมไงเนี่ย
ว้ายอย่าเพิ่ง เอาเป็นว่า สรุปแล้ว สมน้ำหน้าโดนลูกตี <laughs> สรุปแล้วกะทิราดที่มะม่วงหรือราดที่ข้าวเหนียวคะแต่ละคนกินแบบไหนกันบ้าง
นี่คุณแม่
คอมเมนต์กันหน่อยค่ะ
คุณแม่ไม่ได้ช่วยคุณแม่
โอ้กินมาก พี่ถิง กะทิราดที่มะม่วงหรือข้าวเหนียวลูก
ข้าวเหนียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเด้เอาเด้